ปฐมมาหาปู่เด็กทีเดียวแตก
ครับ
หาย
อ่า
คนนี้เขาบอกว่าไปหาหมอบอกว่าเป็นมะเร็ง
ครับ
เป็นมะเร็ง
ครับ
แต่มาหาปู่ปู่บอกไม่ใช่เป็นมะเร็ง
ครับ
ปู่จับดูแล้วไม่ใช่เป็นมะเร็ง
ครับ
เป็นมะเร็งอะไรรักษามาสามปี
อ่า
ทั่วทุกอาจารย์
ครับนี่ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่หาย
ผู้ชาย
ผู้หญิง
ครับมะเร็งเต้านมเหรอ
ไม่เขาบอกว่ามะเร็งเต้านมแต่ปู่บอกไม่ใช่
อ่า
แต่ขณะนี้ปู่รักษาหายแห้งเนี่ยแห้งแบบนี้
ครับ
แล้วก็วันนั้นเออเออเราพูดพูดได้ไหม
พูดได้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 
วันนั้นน่ะที่ปู่โดนถล่มว่าสามสองสามสี่เอออะไรพวกเนี้ย
ครับผม
มาจะมาถล่มปู่หาว่าปู่เกิดขึ้นมาใหม่เป็นฤาษีสำนักเกิดขึ้นมาใหม่หลอกลวงคนรักษาทุกโรคปู่บอกกับพ่อมึงนะที
ครับ อ่า
รักษาทุกโรค
อ่า
ด่าอย่างนี้เลย
ครับ